สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องบัวหองก็มาอยู่ที่หมู่บ้านเหนือนะคะ ก็คืออ่ารวมตัวป้าๆเขามาอยู่ตรงนี้หมดนะคะ เพราะว่าวันนี้อ่าพี่ เอฟ ซี อุดหนุนของที่น้องบัวหองขายนะคะ ก็เลยเอามาทำบุญให้พี่ เอฟ ซี เนาะ นี่ก็จะเป็นภาพที่อ่าป้าๆเขาอ่าได้รับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอ่าตอนที่ทำบุญให้พี่ เอฟ ซี เนาะ บ้านที่น้องบัวหองมานะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้เนาะ ก็คือเขามารวมตัวกันตรงนี้นะคะ ก็หลายๆบ้านนะคะ ที่มารวมตัวกันตรงนี้เนาะ เพราะว่าที่นี่กว้างนิดนึงนะคะ ก็เลยอ่าถ่ายภาพบรรยากาศตอนที่ทำบุญให้พี่ เอฟ ซี นะคะ เขาก็อวยพรให้อย่างดีเลยนะคะ แจกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่มาอุดหนุน <laughs> ขอให้เฮงๆรวยๆปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ในสิ่งนั้นนะคะ นี่ก็ให้ป้าๆเขาไปแล้ว เมื่อกี้ก็ให้อ่าตามหมู่บ้านตอนที่เดินมาใครใครเจอก็คือแจกไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะหนึ่งลังหนึ่งลังไปไหน ลังไปไหนเนาะอ่าหนึ่งลังนี้เต็มเต็มก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ถ่ายคลิปไม่ค่อยยาวเลย แต่ตอนนี้น้องบัวหองจะพาพี่พี เอฟ ซี ไปดูพี่สาวเอาผักนะคะ ผักอ่าเขาเรียกว่าผักอะไรพี่อ่าผักนางหวานไปเอาตัวทางอินน้อยยังมาตั้งในถ่ายเลยเนี่ย
เนี่ยหาน้ำมันเนาะ
เดี๋ยวอิดอ่อนไปเลย ไปเอามาทางอินน้อยกันนะตอมอินได้อินไงนี่
เนี่ยเนี่ย
หนูยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ <laughs> หมดแล้วเหรอ ไปเอาอีกนิดนึงก่อน ให้พี่สาวดูให้ ว้าว <laughs> ผักนางหวานเหรอเนาะอ๋อ นี่ก็คือ
เอาดีไหมเดี๋ยวอยู่
นี่คือเป็นผักนะ
นู่น
ที่นุ่มๆพอ
อ๋อนี่
ฮะ
ตอนไม่ก็นุ่มๆเดียวหน่อหวานอ่ะ
ก็เด้อมันตัวมัน
หวานเลยเป็นมั้ง
อืม
บริยอมต้องป่านะเนี่ย
หวาน
<laughs> โอ้เยอะ
ใช้นี่อยู่
เยอะว่ะ นี่ก็คือ
ตัวตัวเมียเขาได้ตัวเมียเขาได้
เป็นผักหมดเลยนะคะ ถ้าอยู่บ้านนอกนี่คือแบบว่า อาหารหาง่าย <laughs> หาง่าย
ตัวเมียเขาเรียกการก็เวียมันก็น้องมา
<laughs> ไหนวะ
จมกันเอามีได้สัง
โน่โน่นี่นอนเนี่ยน้อยหน่อย
ถึงหน่อยอย่างนี้พอ
เสียลังมา
ถึงกลางบ่ามันต้องนานว่าแต่
โอ้
เขียวขี้อะไรเนี่ยเจ้า
โห
อ๋อ
บึ้งอ่ะ
ต้นใหญ่รู้ปุ๊บปุ๊บก็ปักอะไรเนี่ย
<laughs>
อันนี้ได้อินน้อยนะพออยู่มัน
ตรงนาเนาะ
นี่
ทางนาก็คงมือจวดแล้วเนี่ย
เจียวอ่ะ เดินในป่าน้ำ
นี่นู่นนี่นู่นตามเนาะ
ฮะ
<laughs> นี่วะ
มันตัวเอาเนี่ย
เอามาเราเอามาเราเนี่ย
มอระนอ
ต้องว่าก็นะมัน ตัดอ่อยหมูเว้ย
นอนี่เด็ก
นี่เหรอ เอาคนตอกแสงำโยโย่โยเนี่ย
ได้เยอะเนาะ นี่ก็เอาไปต้มเปื่อยๆน่ะเนาะ
อืมต้มใส่หนัง
อีเกียงมีตะขานหวานมา
มีตะขาเนี่ยโอ้มีอะไรเหรอ
เออ
โน่นี่โน่เนาะอันนี้เนาะ
ไหน
นี่เป็นยังไงเนี่ย
ไหนมาอยู่เป็นตั้งเนินไปจัง
อ่ามันเสียงนะ
เออคนนี้เลยอ๋อ
อืมเอา
เอาแค่นอนอกันไหน
เอาหน่อกลางมาเลย
ดีในมัน
อืม
โอเค
นี่นี่คนนี้ก็ได้นะเนาะ
โอเคก็เนี่ย
นี่เจ๋นี่เจ๋
นี่ฮะจัน
ฮะ
นี่
นี่เอาแค่นอ
นี่ โอ้ทั้งนี้ทั้งนี้
<laughs> เห็นเท่านะ
เออนี่
ได้เยอะอยู่นะนี่ โอ้ยโอ้ย หาผักกิน ตามธรรมชาตินี่แหละ อันนี้มันออกเองตามธรรมชาติเนี่ยเนาะ
ที่ยุบนี่ไหมวะเนี่ย
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวสามปีแล้วเนี่ย เราเป็นก็ไม่ทั้งเลย
<laughs>
เวียเนอร์เวียที่ปล่อยเนอร์
อ๋ออูดเวเวลเวล
เวียเนอร์
เวลปิ้วก้มเลยก้มเลย
นี่ คอปเตอร์
ก้มเลย
อ๋อมันนึกว่าดูนี่
<laughs> มันหูรู้
โอ้กำลังกี้แล้วมันรู้เนาะ
โอ้มาคิดโอ้มันมาคิดโอ้ว่ะโอเคได้แล้วกัน
มา
ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
อ๋อตอนนี้รู้จักเคยมั้ง มันออกออก
ค่ะตอนนี้ก็กลับบ้านมาตำส้มตำแซ่บๆนะคะตำแตงกวากินเนาะก่อนที่เราจะทำอ่าเมนูผักนางหวานเนาะก็มากินส้มตำแซ่บๆก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ อ่ามาเด็ดใบแล้วก็เปลือกมันออกลอกให้หมดนะคะแล้วก็จะเอาไปต้มพี่เป็นป๊อตเอาไปต้มนะแม่เนาะสวยมันมอดได้ก่อน
ต้องนางหวาน
ล้างแบบสะอาดสะอาดแล้วก็เอาไปต้มนะคะ นี่วิธีทำก็จะประมาณนี้ค่ะไม่ทราบว่าอ่าที่อื่นเขากินบ้างไหมเนาะแต่ที่เชียงตุงคือแบบ กินแบบนี้ค่ะ อร่อย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ มาต้มแล้วนะคะพี่ทุกคน ผักนางหวานนะคะนี้กำลังต้มเนาะต้องต้มให้มันเปื่อยๆแล้วให้มัน แบบไม่ต้องมีเส้นเลยนะคะ จะได้แบบอ่ากินง่ายๆนะคะตอนนี้กำลังต้ม ต้องรอนานนิดนึงนะคะ ค่ำแล้วบรรยากาศ ที่ห้องครัวก็เริ่มมืดแล้วนะคะไฟก็ดับๆเมื่อไหร่จะมา แบบดีๆ เหมือนประเทศไทยสักทีไม่รู้นะคะตอนนี้ไฟก็ดับอีกแล้ว ก็จะต้มให้มันเปื่อยๆนะคะ แล้วก็อ่าจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ให้แบบเละๆเลย ถึงจะกินอร่อย นี่เลยค่ะ นี่นะคะพี่ทุกคนคือหน่อขมนะคะ หน่อขมอันนี้ก็คือจะเผาก็ได้นะคะ แล้วก็จะต้มก็ได้ ถ้าต้มนี้น้ำขมๆมันจะออกเยอะนะ แต่ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็จะขมหน่อยนะคะพี่ทุกคน นี่แม่กำลังจะทำ <laughs> นี่คือหมัก
มาเกี้ยง
แก้งนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ เป็นหมักแก้งค่ะ
หก มาเกี้ยงอ่ะ
จะเอาใส่หน่อขม จะเอาผัดนะ
เออเอาตำได้กว่าตำได้กว่าใส่
ถ้า ตอนแรก
เนาะ
ยังอัน อันนี้ยังไม่มาเนาะ ก็เลย ยัง
ไรเผาแล้วนะ
ก็เลยเผาไปก่อนนะคะ
อืม
ถ้าไม่ ถ้าจะคั่วใส่อันนี้ เราก็ต้มเอาเนาะ ต้มเอาเนาะ
ตอมือ
ต้มแล้วก็มาหั่นเป็นเล็กๆ แล้วก็คั่วใส่นะคะพี่ทุกคน
อีกว่าอยู่
แต่นี่มันก็จะจะขมหน่อย
ความเหนือความเหลือเขาตอมือ
เพราะว่าเราไม่ต้มน้ำมันจะ อ่า ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่ทุกคน
มาโคตรมาเกี้ยง
นี่นะคะพี่ทุกคน เมื่อกี้ก็ได้ต้มที่เป็นสีเขียวๆเขาเรียกว่าหมักแก้งเนาะ ที่ลูกลูกเล็กๆนะคะ
อืม
ต้มเสร็จแล้วก็ไปตำ ตำเสร็จแล้วก็ เอามาผัดตอนนี้นะคะพี่ทุกคน หน่อก็เอาล้างเรียบร้อย ทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่เกลือผงชูรสนะคะ แล้วก็ อ่า กระเทียมหอมแดงแค่นี้เองนะคะ แล้วก็น้ำมันเนาะ
อืม
<laughs> ประมาณนี้เองค่ะ เมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่าย
ใส่ทนเอาเลย
ใส่ถั่วเน่าก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ใส่นะคะ สูตรใครสูตรมัน <laughs> นี่เลยค่ะ ไฟก็ดับนะคะพี่ทุกคนตอนนี้ โอ้โห กว่าจะได้กินข้าวนี่ ทุรักทุเลเลยนะคะ ทำไมถึงสว่าง เพราะว่านี่นะคะ อ่า เป็นไฟ ไฟที่ชาร์จแบตเอาไว้นะ ไฟสำรองนะคะ นี่ก็ถ้าสุกแล้วก็กินได้แล้วนะคะ นี่ตอนนี้ก็สุกแล้ว แม่บัดใส่ซ่าก้อยเนี่ย เมื่อกี้น้องไม่ทันถ่าย
ใส่สักคานะใส่หลอกนิ้วอะ
จะจะคันดอกงิ้วนะ
เออสมันที่เก๋อหมักแคนน่ะ
พริกเกลือเท่าหนาวอะยังไง เอามาแขวน
เออ
พริกเกลือมะแขวนแล้วก็ต้มให้มันแบบเปื่อยๆแล้วให้แห้งอย่างเงี้ยเนาะ
สามีแฮดหูก่อนแฮดหูไอ้แคนก็เด้อ แฮดหูอะแฮดหูมีเลย
อืม
หนังแถว
หนังเออหนังไก่เออ
หนังก็ใส่นี่ค่ะ
เออ
เพิ่นใส่เท่าเนาละ
มีหนังไก่ ทูเราใส่เออ
เราใส่
อ๋อพริกเกลือเท่าเนาอะก่อนนะพริกเกลือหมักแคนนะเนาะ
ใส่ทูเรามาวะ หมักแคนเออหำหมักแคนมาโม่ทางเออ
ส้มมะขาม
อ๋ออ๋อ
ซ้ำหมักขามทางเออ
ต้มรอ
มะขาม
เออหมักขามหมดใส่หลายไปแล้วเบนก็อีเน่ใส่อี น้อยมันบาน
นี่นะคะ
อืมหมักขามา
ได้สองถ้วยเลยวันนี้
แคบหัว สักขานะ หลอกนิ้วอะ
อืม
เออ พี่เกิดมาแขนนะก็เจนะแล้วพอก็จิ้มเด้อจับก็โคจางทั้งก็เลย
อ่า นี่ค่ะ
โคจางเขาหวังโคอะไรเออ
คือนำมันแห้งๆให้ก่อนเลยนั่นน่ะ
อืมน่ะมันเฮียงก็ได้นะ มาขามก็ใส่เออ
นี่เมื่อกี้ยังเป็นท่อนๆ ตอนนี้คือแบบเละหมดแล้วนะคะ
นี่เกียงเคนังมันนี่
คือรสชาติเนี่ย รสชาติมันจะออกหวานนะคะ ดูหน้าตาเหมือนจะไม่น่ากิน แต่ว่า ดูเหมือนไม่น่ากินนะ แต่ถ้ากินแล้วจะติดใจนะคะพี่ทุกคน คือมันไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่เนาะ นี่ พอชิมขึ้นมาก็คือรสชาติมันจะออก มันก็ไม่หวานนะ แต่ว่ารสชาติมันดีอะ มันแบบหวานยังไงไม่รู้อะ นี่นะคะ อร่อย หนังก็แบบ ไม่ไม่แข็งไปนะคะ ตอนนี้น้องหว่องกำลังจะกินข้าวนะคะพี่ทุกคน เช้านี้กินอะไรเอ่ย กิน อ่าผักนางหวาน แล้วก็อันนี้ก็คือมะเขือทอดนะคะ จะหมดแล้ว และอันนี้ก็คือปลาทอดค่ะ เพราะว่ากินสายกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ คนอื่นก็คือกินไปหมดแล้วพ่อแม่พี่สาวเนาะ ตอนนี้ก็ มากินทีหลัง ทำอะไรเพิ่งเสร็จนะคะ ก็เลยแบบเพิ่งมากินเนาะ โอเคค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งให้น้องหมูหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ตอนนี้จะกินข้าวก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ อ่าสายแล้วนะคะพี่ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ